永遠に続くストーリー破り捨てて自分自身を描いてゆこう。これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かうカウントダウン。目指す未来はまだつかめないけど。
นะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม Saomd นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ คือผมอยากจะบอกว่าวันนี้คือมันมีกิจกรรมมานะครับ ก็คือเป็นกาชานะครับ ก็เผื่อท่านผู้ชมคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ทางบันไดนะครับเขาก็ได้ ประกาศกิจกรรมนะครับครบรอบ4ปีมาแล้วนะครับ ก็แล้วก็มีตู้กาชานะครับ มาให้เปิดก่อนด้วยนะครับ ก็คือจนถึงวันที่ 28 นะครับ ก็วันที่ 28 นะครับ ตอนบ่ายโมงเหรอ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ไม่หรอกท่านผู้ชมคือผมกลัวว่าผมจะไม่ได้เปิดไงปัญหา ใช่ป่ะ <laughs> เดี๋ยวดิ โอเคนะครับ <laughs> ก็จนถึง ตู้นี้นะครับ ก็จนถึงวันที่ 28 นะครับตอนเวลานะครับ เวลาตอน 4 ทุ่มนะครับของบ้านเราเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตู้นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันด้วยนะครับ ก็มีทั้งหมด 3 รหัสนะครับที่จะมาให้เปิดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมนะครับเป็นอีเวนต์ rank นะครับเก็บชุด rank นะครับก่อน ครบรอบ4ปีนะครับ ก็คือเดี๋ยวครบรอบ4ปีเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละนะครับ แต่ว่ากิจกรรมเนี่ยนะครับคือมันเยอะมากนะครับ เป็นวันที่ 28 นะครับ ถึงวันที่ 28 เดือนหน้านะครับ ก็คือ30 วันนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็ใครที่กำลังจะฟาร์มอยู่นะครับ ก็ฟาร์มได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นชุดนะครับ เป็นชุดธาตุดินนะครับ อันนี้ก็เป็น แหวนนะครับธาตุแสงนะครับ เป็นสร้อยคอดีกว่าเนาะนะครับ เป็นธาตุแสงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยดีกว่านะครับ ก็ skill เรียกว่าเป็น buff เนาะนะครับ buff ของชุดนะครับ ก็นะครับ30 covery นะครับ Attack บวก 6% นะครับ แล้วก็คีนะครับบวกอีก 3% นะครับ แล้วก็ MP นะครับบวกอีก 3% นั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับเมื่อทำการใส่ชุดนี้นะครับ ให้กับตัวละครนะครับ War of Underworld นะครับ HP นะครับก็จะเพิ่มขึ้นอีก 1,000 นะครับ แล้วก็ Speed Elite นะครับ ก็คือมันจะลด damage นะครับที่จะได้รับนะครับจากบอสนะครับ 20% นะครับบอสนะครับ หรือว่ามอนแบบมอนตัวเล็กๆก็ได้นะท่านผู้ชมครับนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะมันร้อนนะครับนะครับแล้วก็สร้อยคอนะครับสร้อยคอนะครับก็30 recovery นะครับบวกคีอีก damage อีก 3% นะครับแล้วก็ MP บวกอีก3นะครับ สวิต skill นะครับคือ Attack เพิ่มขึ้นอีก 3% นะครับเมื่อเป็น R4 นะครับแล้วก็ skill เหมือนกับเป็น skill พิเศษนะท่านผู้ชมครับฮะ เฉพาะ4ดาวเนาะนะครับก็คือdamage บวกอีก 10% นะครับแล้วก็ เมื่อนะครับเมื่ออยู่ใน rank นะครับ damage ก็จะบวกอีก 10% นะครับแค่นี้แหละนะครับถ้าเสียงลมเข้าก็ต้องขออภัยด้วยเนาะนะครับเพราะว่า ตอนนี้คือลมมันแรงมากครับท่านผู้ชม <laughs> นะครับก็จะประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับอีเวนต์นะครับที่เข้ามาในวันนี้นะครับก็ เป็นคลิปอัปเดตกิจกรรมก็แล้วกันเนาะนะครับ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปส่องของครบรอบ4ปีก่อนนะครับว่ามันมีอะไรนะครับก็ อันนี้ก็เป็นการแจกดาบนะครับก็แจกมาแล้วเนาะนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ฟรีนะครับก็เปิดได้ถึงวันนี้นะครับจนถึง4 ทุ่มนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ หมับเข้าให้ ซึ่งผมจะบอกก่อนว่านะครับตู้นี้คือมันไม่ได้การันตีนะครับท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะครับตู้นี้มันไม่ได้การันตี6ดาวนะครับ มันซ้ำมาดิ <laughs> นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตู้นี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูที่ ID ต่อถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ นะครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาอีก ID หนึ่งนะครับก็เป็นอีก ID หนึ่งนะครับก็เป็น ID รองของผมมาแหละนะครับก็จะขออธิบายก่อนนะครับว่าในตู้นี้นะครับไม่มีอะไรบ้างนะครับก็มีอลิสนะครับธาตุแสงตัวนี้นะครับมีโตล่มนะครับมีอาสนะนะครับธาตุไฟนะครับมีซึกุนะครับธาตุดินนะครับมียุกินะครับธาตุ มืดนะครับแล้วก็มีชินอนน้ำนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่านะครับตัวละครที่คุ้มที่สุดนะครับก็คือชีนอนน้ำนะครับลองมาด้วยซึกุฮะตัวนี้นะครับก็จะแล้วก็เป็น ยุกิตัวนี้นะครับก็ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่จะพิจารณาเอานะครับก็คือตอนนี้นะครับอีก ID หนึ่งนะครับก็คือเป็น ID ของเพื่อนนะครับก็คือ ID เพื่อนมันเปิดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็เหลืออีก2ก็เหลืออีก ID นี้ ID เดียวนะครับที่จะเปิดกาชานี้ได้นะครับก็คือเพื่อนมาเปิดไปแล้วแหละนะครับเพื่อนมันได้ไอ้นี่มันได้ อาสุนะตัวนี้มานะครับซึ่งเพื่อนมันบอกกับผมว่านี่ คือมันไม่ค่อยคุ้มนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมครับคือมันไม่ยิ้มเมื่อกี้นะครับ เยี่ยมมากเลยท่านผู้ชม <laughs> นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับการเปิดกาชานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือมันไม่ได้การันตีนะครับสำหรับกาชาเนาะนะครับ ก็1ชิ้นไม่สิ <laughs> นะครับ ก็ปกตินะครับของคนดวงไม่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าไปเปิดนอกเกมนี้คือแบบบอกเลยนะว่า ไม่เกลืออย่างที่คิดนะครับ <laughs> นะครับ 11 ชิ้นนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็นะครับ ขอจบคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันเนาะนะครับ ก็วันเสาร์นี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปดู Sword Art Online กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ตอนเวลากี่โมงเอ่ย ประมาณตอนเที่ยงประมาณตอน 6:30 นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปดู stream นะครับ ของไอ้นี้กันด้วยนะครับ stream ของ Sword Art Online นะครับ ที่เขาจะ spoil นะครับ ไอ้ที่ครบรอบ 4 ปีนะครับ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ หรือว่าใครที่ไม่อยากดู spoil ก็ รอลุ้นเนาะนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe เนาะนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ see you again ครับผม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับกาชาโต๊ะนี้กันนะครับ บ๊ายบายครับ